ท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในรายการ S สี่ Game Killer TV นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกมโปเกมอนเวอร์ชัน Soulsilver นะฮะ อ่า อันดับแรกให้คุณเข้าที่ Google Chrome นะฮะ แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะ อ่ารอสักครู่ฮะ เป็น อ่า หรือใครจะ search มาตามนี้ก็ได้นะฮะ อ่าสำหรับคนที่เข้ามานั้นแบบนี้แล้วนะ ให้เข้าไปที่เนี่ย ตัวเนี้ย อ่า เข้าไป แล้วคุณทำการกดดาวน์โหลดนะฮะ จะมีที่ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะ ให้คุณคลิกเข้าไปเลย เนี่ย แต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ มันคือตัว Data ของโปเกมอนเวอร์ชัน Soulsilver นะ อ่ะ ต่อไป ให้คุณไปดาวน์โหลด โฟร์แชร์ มาจาก Google Play นะฮะ หรือ Play Store นั่นเองนะ และคุณทำการ Register ไม่ก็ Login ก่อน แล้วเมื่อคุณทำการ Register หรือ Login ได้แล้วเนี่ย ให้คุณเข้ามาที่แท็บ Search นะฮะ และพิมพ์แล้ว search ไปหา search ไปว่า Drastic นะฮะ เป็น อ่า เป็นตัวที่เอาไว้เล่นเกมโปเกมอนนะฮะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกภาคเปล่า ไม่รู้นะ แต่ว่าใช้กับภาค Soulsilver ได้ฮะ อ่า รอสักครู่อ่ะ อ่า แล้วคุณกดอีกนี้แต่ผมดาวน์โหลดนะ กดดาวน์โหลดนี่ไปนะ มันเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดหกจุดสอง นะฮะ นะกดดาวน์โหลดไป แล้ว อ่า แล้ว ให้คุณเข้าไปที่ Drastic นะฮะ อ่า แล้วคุณกดโหลด New Game แล้วกด เนี่ย ที่คุณโหลดมานะ อ่า เนี่ย ที่คุณโหลดมานะ คุณโหลด ให้คุณกดเข้าไป แล้วปุ๊บ มันก็จะทำการ อ่า รีเครื่องเรานะฮะ หรือไม่ก็โหลด ดาวน์โหลดข้อมูลจากตัว Data นะฮะ เข้ามาใน Drastic แล้วมันก็จะให้เราเล่นได้เลยนะฮะ อ่า ก็ผมก็คงไม่มีอะไรมาก ก็ขอขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะฮะ อ่า งั้นก็ขอสวัสดีนะฮะ